การด้นสดหรือ improvisation
เออ
ว้าว
โจทย์นี้คืออะไรและทำทันที
ชุดแต่งงานสีขาวฟู
สีขาวฟู คลิปที่สามแล้วสำหรับน้องมาริมาที่อยู่กับเรา
ใช่แล้วค่ะ
คลิปที่แล้วนะครับก็จะเป็นการแก้ไขจากปีที่แล้วว่าเราจะต้องพัฒนาเรื่องไหนบ้าง
อืม
แต่สิ่งสำคัญที่ควรที่จะต้องปลูกฝังนะครับ คือเรื่องของการครีเอทีฟของนางงามด้วย เราเป็นนางงามยุคใหม่ เราต้องรู้จักการ present ความเป็นตัวตนของตัวเอง ดังนั้นวันนี้ครูตุ้ยจะมี exercise หนึ่ง exercise ครับ ที่จะช่วยมาริมาแก้ปัญหาความตื่นเต้น และรู้จักการเพิ่มความครีเอทีฟให้กับตัวเอง
อืม
คือการด้นสดหรือ
เออ
โอ
improvisation
เพราะเราชอบด้นสดตลอดเวลาอยู่แล้วในขณะที่อยู่ในกองถูกไหมเอออันเนี้ยสำคัญมากจริงๆค่ะ
้ ค่ะ
แต่เราจะด้นสดอย่างไรให้ถูกที่ถูกเวลาถูกทิศทาง นี่คือจุดขายของมาริมา
อืม จริงค่ะ
นะ โดยวันนี้ครูตุ้ยจะจำลอง
อืม
เปิดเพลง และก็พูดสดเลยว่า รอบนี้ขอแบบไหน คอนเซปต์อะไร
อืม
แต่งตัวยังไงสีอะไร
อ่าค่ะ
กำหนดมาริมาต้อง present
อืม
ว้าวดิ
แล้วในแต่ละโจทย์จะต้องเป็นอะไรที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ถูกต้องเพราะเราบอกแล้วว่าในแต่ละท่าห้ามเหมือนกัน
ห้ามเหมือนกันด้วยคือหนึ่งคือไม่เหมือนกันสองคือด้นสดเลยสามก็คือทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตื่นเต้นแต่ตอนนี้คือตื่นเต้นมาก
เออ ค่ะ
เราเรามาเจอกันนะเรามาเจอกันว่าน้องมาริมาจะทำ
เสมือนอยู่บนเวทีจริงไม่เป็นไร
ทำได้ไหม
ทำได้ไหม
เออ
อ่ะลองไปดูกันครับ
ไปค่ะ
เราอยู่ในช่วงของนางงามยุคใหม่เนาะเราก็ต้องใช้สื่อเทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์
เออ
เข้าได้ในแอปพลิเคชันอ่า tie-in นิดนึง
ขายขายแอปหรือเปล่าคะ
ขายแอปนิดนึง วันนี้นะครับเราจะให้โจทย์น้องมาริมานะครับเป็นการ spin
อืม
นะครับ
ปิน
อ่ะ
โอ้เยอะแยะเลย
กด
เออไม่ลายตามากยังจะมาบอกเขา
กด ลายตา
ลายตา
อีก
ไม่เห็นจริงๆนะคะลายตามาก
ไม่เห็นไม่เห็นกดไป
อ่ะกด โจทย์นี้คืออะไรและทำทันที ชุดว่ายน้ำ high cut
เออนึกภาพเลยค่ะ high cut เป็นแบบไหนชุดว่ายน้ำ
โอเค
high cut
อ่าดูนะ
นับหนึ่งสองสามเตรียมตัวเออ
พร้อม โอเค
ไม่รู้ได้หรือ
อ่ะคอมเมนต์ดิครูปลา
อ่าให้เขาบอกก่อนเขาคิดถึงอะไรชุดว่ายน้ำ high cut
ไฮคัทมันก็รู้สึกว่ามันต้องโชว์ขาไหมคะ
เออมันเป็นยังไงชุดว่ายน้ำเราจินตนาการในหัวว่ายังไงคะ
ก็แบบเป็นชุดสีดำมันแบบเว้าขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็แบบ
อ่า อืม
top ก็คือด้วยความที่ว่าเพลงเมื่อกี้เป็นเพลง final ก็นั่นแหละค่ะประมาณนั้นเลยแต่ว่าเป็นแบบคนละท่อน
อ่า
อ่
กัน
อ่
า
ก็ถือว่าได้ตามโจทย์เพราะไฮคัทมันทำไม
ใช้ได้
มันแบบว้าว
เออเราจะโพสฉีกขาได้ปะ
มันก็ไม่งามเท่าไหร่นะคะมันไม่งามเพราะว่ามันเป็น
ถูกต้องได้อยู่ได้อยู่
high cut ถ้าเราไปแบบเผลอแบบมันอาจจะอันตรายต่อเราได้
อ่า
เยี่ยม
โอเค <laughs> รอดอยู่
เลิศ
<laughs> เดี๋ยวดูอันต่อไป
อ่ะ ถือว่าผ่านเนาะ แต่เมื่อกี้ขอเสริมหน่อยเผื่อจะแบบแบบว่าเป็น next step ได้ดีขึ้น
โอเคค่ะ
ค่ะ
เวลาที่เรามองกล้องอ่ะไม่จำเป็นต้องมองหน้าตรงอย่างเดียว บางทีเรามีความแบบ
อื ม
เปลี่ยน direction สิ
ใช่เดี๋ยวรอดูต่อไป
อย่าลืม
ไป
อ่ะ
เอ
ดูต่อไป
อเขาอาจจะเล่นท่าแรกอยู่
ต่อไปเริ่ม
อ้าว
อะไรเอ่ย
ชุดแต่งงานสีขาวฟู
สีขาวฟู ฟูฟ
เอูอ
ฟูฟู
อ่ะเดินยังไง เตรียม
เป็นยังไงบ้าง
ฟูฟู
เออฟูฟูเห็นอยู่ว่าฟูฟู
อ่า
ฟูฟูอ่ะก็
เออถือว่า
ดี
ต้องฟูฟู
ถือว่าเห็นภาพแล้วยังไงต่อคะยังไงต่อ
ก็เหมือนแบบโอเคเท่าที่จินตนาการใช่ไหมคะก็เหมือนเป็นแบบเกาะอกอย่างนี้แล้วก็แบบฟูฟูแล้วก็เหมือนแบบบางครั้งอาจจะไม่เห็นเอวเราแล้วก็แบบท่านี้เพื่อที่เดินก็แบบอ่ะให้เห็นเอวนิดนึงแต่ก็ยังมีความฟูพอโพสก็แบบอ่ะนิดนึงให้เห็นว่ามันฟูนะ
อืม อ่า อืม
เรื่องของ improvisation เริ่มดีขึ้น
อืม
เริ่มคิดออกว่าใส่ชุดยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่คราวนี้ขอให้เข้ากระดูกมากกว่านี้
เข้ากระดูกมากกว่านี้
เออ
อ่ะ
ก็คือความมโนก็คือต้องเข้าไปสุดฤทธิ์สุดเดช
ถูก
เอาเลยนะคะ
ชุดราตรีผ่าซ้
ขา
เอ
าย
ซ้าย
อ
อ่ะ
ขาอย่าผิดนะ
อ่ะ อย่าไปใบ้สิ อย่าไปใบ้สิ
สง่าสง่า สวยมาก เอาจริงๆ ถ้าตอนวัน final ทำแบบนี้ ก็จะดีมาก สวยเลย
และก็ที่สำคัญคือเอาสิ่งที่บอกทำได้ทันที
ใช
นี่คือความว้าว
่ อืม
และดูแบบไม่แข็งทื่อเนาะ
ใช่ค่ะ แต่จริงๆ แล้วสถาบันของเราอะแค่ pose อย่างเดียวอะมันไม่ได้มันต้องมีการเล่นอะไรบางอย่าง
ไม่ได้
รีบกลับจนเกินไปทุกรอบเลยเห็นไหมคะ
อือหือ
หนูไม่มีการ
ใช่รีบกลับเกินไป
ซึ่งเราสอนที่นี่ให้หนู half ก่อนแล้วก็ half ไปอีกเล่นให้ได้เยอะที่สุด
โอเค
เออ เพื่อให้กล้องมันจับให้ได้ทุกมุมอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันเป็น main pose อะเราต้องชัดเจนด้วย
อืม ค่ะ
สองก็คือว่าเราต้องไม่ปล่อยช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเราให้คนจดจำเป็น
ใช่
signature walk ของเราให้ได้
ไล่แล้วแป๊บนึงค่ะพี่สวยก่อนเดี๋ยวไปแล้วค่ะทำแกล้งจะไปแต่เอ้ยไปดีกว่า
เอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เล่นได้
โอเค
เนาะเป็นไงบ้างกับ
อืม
improvisation วันนี้
ก็สนุกดีนะคะเหมือนแบบในสมองเราก็ต้องคิดว่าเอ้ยวันนี้เราจะได้ใส่ชุดอะไรแล้วเราจะ present ออกมายังไงให้มันแบบเข้ากับชุดได้ดีที่สุด
อืม
เยี่ยมมาก
เหมือนเมื่อกี้ที่มโนว่าแบบชุดราตรีสีทองคือจะคิดว่าตัวเองใส่ชุดราตรีตอนที่เดิน
อืม
final มันก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ผ่าหน้า
อ่า
ก็เลยต้องคิดว่าโอเคงั้นสไตล์นั้นแต่ผ่าหน้าไม่เอาหางอะไรเงี้ย
เอ
เออ
มันต้อง
อ
เห็นปะ
มโนแบบโอ้
มันต้องจินตนาการได้ถูกไหม่คะไม่ว่าเราจะอยู่ในชุดไหนเราจินตนาการมันก็จะสวยอัตโนมัติเลย
ใช ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือเราจะไม่เครียด
ค่ะ
เมื่อเรารู้ว่าเราเล่นโจทย์เป็น
อืม
นี่แหละ นี่คือเสน่ห์นะครับสำหรับการ improvisation ของนางงามยุคใหม่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามน้องมาริมาอีกคลิปสุดท้ายนะครับ ในอี
เอ๊ะ
พี ที่สี่ ครับ
ยังไงก็ใครมีอะไรคอมเมนต์มาได้ อยากให้เราทำอะไรเพิ่มตรงไหนบอกได้เลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยจริตครูตุ้ยครูปลาค่ะ
กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย
เย้
บาย